เพื่อความถูกเพื่อความมั่นใจ ออกมาโอ้ เฮ้ยยังไงโอ้โห เดี๋ยวจะแตก แต่แล้วก็บีบบีบบีบให้แน่นใช่ไหมคะ เสร็จแล้ว แบบนี้ก็ได้เหมือนกัน
YimYam TV สวัสดีค่ะ วันนี้หนูยิ้มหนูแย้มนะคะ จะมาทำสติ๊กเกอร์ สาม ดี
นี่เลยค่ะ กล่องนี้เลยนะคะ เรามาแกะกันเลย มันมีโซ่โซ่อะไรด้วย โอ้มันเป็นกระเป๋า และในกล่องนะคะ จะมีเซตแบบนี้ให้นะคะ เป็นตัวสติกเกอร์ สาม ดี นะคะ เป็นสติกเกอร์เรียบๆ แล้วก็มีตัวนูนๆเป็นบล็อกนะคะ แล้วก็มีนี่เลยเป็นสายสะพายนะคะ เอาไว้ติดกับตัวทำสติกเกอร์ ตัวกล่องทำสติกเกอร์ตรงนี้นะคะ
แม่ปุ๋ย ฟังนะคะ คืออันนี้ในกล่องอ่ะ จะมีให้ให้อันเดียว แต่แม่ปุ๋ยซื้อเพิ่มอีกอันนึงนะคะ นี่เอาไปแย้มของเธอ
ค่ะ
นี่ของเพื่อน
อืมกับประกอบก่อนนะโอ๊ยเป็นกระเป๋าแบบน่ารักกระปุกกระปิก ตรงนี้ข้างบนสามารถกดได้เลยนะคะ
มันติดยังไงเนี่ยอ๋อ
โอเคเอาใส่สายก่อนใส่สายก่อน
มันจะต้องแบบนี้จึ๊บ
เป็นกระเป๋าห้อยแบบนี้เลยจ้า น่ารักมากค่ะ
แล้วมันก็จะมีถุงสติกเกอร์แถมมา
โอเคในถุงนะคะ ก็จะมีอะไรให้เอ่ย
ก็จะมีแม่พิมพ์
เป็นตัวบล็อกที่มันนูนๆขึ้นมานะคะ เสร็จแล้วก็มีเป็นเหมือนของตกแต่งนะคะ เสร็จแล้วก็ โอ้ ตรงนี้คือข้างหลังใช่ไหมคะ หรือข้างหน้าหรืออะไรสักอย่างนี่แหละค่ะ เป็นบล็อกสติกเกอร์นะคะ รูปหัวใจรูปดาว
มีสติกเกอร์ด้วยค่ะ
มีสติกเกอร์ให้ด้วย โอ้สวยงามนะคะเนี่ย
ดูสิคะ ส่วนอันนี้
เยอะไหมคะเนี่ยสติกเกอร์เนี่ย
มีแผ่นเดียวค่ะ
อ๋อสติกเกอร์มีแผ่นเดียว
แล้วก็มันมีอันขาวด้วย แบบขาว
ป้าเดี๋ยวเรามาดูวิธ
แกะทำ
ี ทำดีกว่านะคะ นี่มันจะมีแบบตัวถาดอย่างนี้ ดึงเข้าดึงออก
เนี่ย
แล้วตัวสติกเกอร์ก็จะหล่นลงมาข้างล่าง และข้างบนคือตัวปั๊ม คู่มืออยู่ไหนอะขอดูคู่มือหน่อยค่ะ มีไหมคะทุกคน
ไม่รู้ สรุปสรุปว่าคู่มืออยู่ข้างกล่อง
เรารู้แล้ว คู่มืออยู่ข้างกล่องเลย โอเค อันดับแรกนะคะอาแม่ปุ๋ยจะให้ทุกคนเห็นชัดๆอ่ะแบบนี้นะคะ
ให้เราเอาอันที่มันเป็นแบบเส้นๆนะคะ มีเส้นๆขอบๆ
อ่ารูปที่มันมีขีดขีดตรงนี้เห็นไหมคะ มันจะมีขีดขีดอะเมื่อแกะออกมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ วางเข้าไปเลยค่ะ ตามรูปทรงเลยนะคะ
มันจะมีรูอยู่บนนี้นะคะ
เสร็จแล้วก็ใส่ ตรงนี้เป็นเหมือนกรอบๆใสๆเนี่ยค่ะ
รูปอันนี้ลงไป
สีชมพูเป็นรูปหัวใจนะคะ ใส่ลงไป
ตามเราต้องแกะตามรูปที่เราต้องการนะคะ
แล้วก็ใส่ กากเพชรค่ะ หยิบใส่ก็ได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้นี่เลยแม่พิมพ์อีกอันหนึ่ง
นี่ไงคะ
แบบนี้นะคะที่อยู่ตรงนี้ที่ไม่ใช่ขีดๆนะคะ เป็นแม่พิมพ์ เมื่อเราแกะกระดาษออกมา มันก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้เป็นรูปแบบนี้นะคะ เราก็ประกบลงไป เอาด้านที่มีรูปนะคะ ประกบลงไปข้างล่างนะคะ คว่ำลงไปข้างล่าง แบบนี้แล้วผลักเข้าไป ผลักเข้าไปแรงๆ
อ่า
โอเค
มันไม่กระเด็นเหรอนั่นน่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเสร็จแล้วเราก็จะกดปุ่มใส่ข้างบนแรงๆ
ได้จริงเหรอ
ปึ๊กแรงๆลงไปยัง
ไม่รู้ว่า
แล้วก็เปิดผ่าข้างล่างสุด ดูสิ
มันเปิดอะ
โอ้ มันงอ เป็นจังหวะที่หนูแย้มผลักเมื่อกี้นะที่มันดังกรึกเมื่อกี้นะคะยังไม่สำเร็จนะคะนี่ต่อไปให้หนูยิ้มลองบ้างนะคะ
อายมั่ง ยากอะเอามาประกบกับมือเลยเนี่ยง่ายกว่าเยอะเลย
อ่ะหนูยิ้มอันดับแรกนะคะ
แต่มันก็ต้องทำแบบนั้นนะนะ
หยิบหยิบออกก่อนหยิบอันเก่าออก
รูปนี้นะคะสี่เหลี่ยมที่มันเป็นหยิกๆ
อ๋อหนูยิ้มจะทำรูปนี้นะคะเป็นรูปสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมโค้งๆนะคะ อ๋อเราจะต้องแกะรูแม่ปุ๋ยรู้แล้วว่าทำไมถึงแกะรูด้านข้างรู้ไหมคะเพราะว่ามันจะมีรูตรงนี้เห็นไหมเล็กๆยึดเอาไว้ไม่ให้มันหลุดออกจากแม่พิมพ์นะคะใส่ไว้ใส่ลงไปในรูใส่ เห็นไหมรูจะมีตัวหมุดขึ้นมาสีม่วงใช่ค่ะแบบนี้ค่ะเสร็จแล้วเราก็จะ
เรียบร้อย แล้วเราก็ใส่แม่พิมพ์นี่โอ้
เราก็จะใช้กรอบใส
ยอยากให้มันสำเร็จจังเลยอะตื่นเต้นอะ
กรอบใส
ตื่นเต้นมากเลยอะ
ตามรูปทรงของ กระดาษสีขาวนะคะไม่ใช่ว่ารูปทรงกระดาษสีขาวเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็เราจะใช้ใสๆเนี่ยรูปหัวใจไม่ได้นะคะ
เฮ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น อ่าฮะ
อันดับต่อไปหนูยิ้มก็ต้องใส่ของตกแต่งก่อนค่ะ
อืม
อันดับสุดท้ายเราก็จะมาหาตัวสติกเกอร์ แผ่นแข็งๆที่มันมีรูปติดอยู่นะคะแต่ต้องเป็น
อันนี้แผ่นเดียวหรือ
รูปทรงที่มันเหมือนกับอันนี้นะคะรูปทรงเดียวกันนะ เปิดแบบนี้เห็นไหมคะก็จะมีรูปมีลวดลายสีสันขึ้นมานะคะ
แกะตัว
อย่าลืมแกะหมุดข้างบนที่เป็นกลมๆด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ยึดติดกันมันจะได้ไม่หลุดเหมือนของหนูแย้มนะคะ
ระวังหน้านี้มันจะหลุด
อ่าค่อยๆค่ะอุ้ยเป็นรูปอะไรอ่ะ
บรอกโคลี บรอกโคลีค่ะ
ฮะ บรอกโคลี่
Yes
ใช่หรอ
ใช่แล้ว
โอ้ยบรอกโคลี่ปีศาจ
น่ารักใส่ด้านนี้เหรออีกด้านคว่ำ
เอาคว่ำลงไปค่ะ ใช่คว่ำลงไปเอาใส่ตรงให้มันตรงหมุดด้วยนะหมุดสีม่วงๆตรงนั้นอ่าแล้วก็ผลักเข้าไป
เหมือนจะได้นะ
โอเคเสร็จแล้วก็ทำการกดแรงๆ
อ่า
อีกรอบนึงเพื่อความเพื่อความถูกเพื่อความมั่นใจ ออกมาโอ้ ยมันเป็นสติ๊กเกอร์ที่สำเร็จแล้วสติ๊กเกอร์ สามดี สำเร็จแล้วทุกคน มันมีอีกแผ่นหนึ่งนะทุกคน สรุปแล้วที่มันเป็นกระดาษกระดาษแบบเนี้ย มีสามแบบ
อ่าฮะ
แบบแรกคือฐานรอง
อ่า
แบบที่สองคือตอนปิดและแบบสุดท้ายอะค่ะ คือตอนเอามาแปะกับตัว ที่มันสำเร็จออกมาแล้วอ่ะ อันนี้นะคะ รูปดาวอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ่า
ขอรูปดาวของหนูแย้มหน่อยค่ะ
ดึงออกไม่ได้นะมันไม่ติดอ๋อ
รู้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ติดรูปดาวไปเลย แม่ปุ๋ยลองขอลองดูได้ไหมคะ
โอเค
ไม่รู้มันได้หรือเปล่านะ อย่างนี้แล้วก็แกะ ติดไหม
ไม่แม่ปุ๋ยมันต้องแกะใช้มือ
เออเออนี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ยได้แล้ว แบบนี้นี่เองถ้าใช้มือมันจะติดกับกระดาษออกมาด้วยไง เสร็จแล้วเราก็มาติดตกแต่งนี้ได้เลยค่ะทุกคน เย้ สุดท้ายมันก็คือสติ๊กเกอร์เราทำได้แล้ว
แม่ปุ๋ยอันดับแรกเราแกะเอาออกมาแกะตรงมุมนี้นะคะ
คะ
แล้วก็แกะตรงกลางออกนะคะ
อ่ะแล้วก็ดีดออกเลยค่ะ
เราจะเห็นแบบมองเข้าไปลึกๆหน่อยมันจะเห็นหมุดอยู่ข้างในนะคะ
ค่ะ ค่ะ หมุดอยู่ข้างในเลยนะคะ
แล้วเอาไปใส่เข้าไปที่ขอบหมุดนะคะ
โอเคหมุดอยู่ข้างในแม่ปุ๋ยจะให้ดูนะไปคล้องติดกับหมุดค่ะ ต่อไปอันดับต่อไปแล้วก็มาใส่แผ่นรูปใสนะคะ อ่ะหัวใจนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ ลงไปเลย โอเคพอ และแม่ปุ๋ยก็รู้มาอีกนะคะ หนูแย้มจังหวะที่เราอ่ะจะใช้รูปที่ติดกับตรงเนี้ย รูปหัวใจข้างอันนี้ใช่ไหมคะ แย้มแกะออกก่อนเลยค่ะ แกะออกเลย แกะเลยพร้อมที่จะใส่ลงไปในนั้นเลยค่ะ
โอเค
โอเค ดันขึ้นมา แกะกระดาษที่เป็นสีขาวออกให้หมดเหลือแต่รูปที่มันมีสีสัน
หรือว่าเขาไม่ต้องแกะแผ่นใสออก
แกะค่ะ
ก็จริงอยู่นะ
แกะแผ่นขาวออก ต้องแกะนะทุกคน ไม่งั้นเดี๋ยวสติ๊กเกอร์ของเราจะไม่มีสีสัน พอได้แบบอู้เดี๋ยวมันจะขาด แบบนี้มานะคะ หนูแย้มสามารถใช้สติ๊กเกอร์ที่พี่เขาแถมมาให้อ่ะ แปะติดเพิ่มอีกนะคะ ในรูปหัวใจค่ะ
อ่า
นะคะ สามารถเอารูปอะไรได้ก็ได้ค่ะ รูปอย่างน้ำส้มใช่ไหมคะ โอเค แล้วก็แปะไว้ตรงที่พลิกเลยค่ะ ติดลงไปเลยค่ะ ใช่ แบบนี้แหละค่ะ เสร็จแล้วก็ยกไปเลยค่ะ แย้มมันจะขาดแล้วลูกพอแล้วค่ะ เอาแค่นั้นก่อนเดี๋ยวมันจะขาด คว่ำลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวมันจะขาดแล้วหนูแย้มอ๋อหนูแย้มเบาๆ
ทำไมไม่เจาะรูให้หมด
ได้ไหมคะ
อ่าฮะ
ให้ลงไปให้มันตรง เสร็จแล้ว แล้วก็ผลักลงไป โอเค สุดท้ายปั๊มแรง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 ๆอีกครั้งนึงโอ้โหเดี๋ยวจะแตก
ตายมั่ง
ให้หนูแย้มโชว์นะคะ
ยิ้มทำแล้วนะคะ
ค่ะได้เลยค่ะ อุ้ยน่ารักมากเลยค่ะ น่ารักมากมาดูหน่อยค่ะ นี่ค่ะทุกคน ในที่สุดหนูแย้มก็ทำสำเร็จเนี่ยมันมีแบบว่า มันมีนูนๆขึ้นด้วยนะคะ ทุกคน
ขอเลยค่ะแม่ปุ๋ย
ได้ค่ะ จะมาแกะแล้วนะคะ ให้ตรงนะคะ แล้วก็รีดๆไปแรงๆแรงๆแรงๆลูบๆลูบๆข้างหลังลูบๆข้างหลังนี่ลูบๆข้างหลัง โอเค แล้วก็แกะเลย ตัวกาวสองหน้าก็จะติดมาด้วย ต้องให้มันติดมาด้วยนะคะ ขุดขุดขุด ติดไหมติดไหมอ่ะติด
ยังไม่อยากติดตรงนี้อยากติดที่โต๊ะอะ
ติดที่โต๊ะใครคะ
โต๊ะแย้ม
อยากติดที่โต๊ะหนูแย้มเหรอคะ ได้ค่ะ อืม น่ารัก น่ารักมาก
นะคะ
ฮะอะไรนะคะ
ถ้ามันหลุด เผลอหลุดออกมาทำมือเลยค่ะ อันเนี้ยเผลอหลุดออกมาเรา
อ๋อ ตัวบล็อก
เรา
อันนี้ step สองอะค่ะอ่ะ step สอง step สามใช่ไหม
หลุดออกมาแล้วก็แกะ
หลุดออกมา
แกะตรงนี้ไม่ต้องใช้เครื่องเลยนะคะ แต่ถ้าเครื่องมันสนุกกว่า
เนาะเครื่องมันสนุกกว่าเนาะ
แล้วเราก็ทำอย่างนี้
เราใช้มือทำเลย
แล้วก็ติดสติกเกอร์ค่ะ
ค่ะ
เลือกสติกเกอร์ได้ตามใจชอบ
เพราะมันหลุดออกจากบล็อกของมันนะเมื่อกี้อะหลุดออกจากกันนะ ใช้สติกเกอร์แปะเลย
จึ๊บใส่เยอะๆ ใส่นะ
ใส่เยอะๆเลยนะคะ
ยิ้มได้รูปหอยนางรม
โอ้หนูยิ้มทำรูปดาวแล้วนะคะตอนนี้
วู้ฮู้
อุ้ยหนูยิ้มได้รูปหอยนางรมเหรอคะน่ารักค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ
แล้วก็รูปอะไรดีเล็กๆ
ใส่ลงไปเลยค่ะ
ตกแต่งเสร็จแล้วใช่ไหมคะแม่ปุ๋ย
ปั๊ม น่ารักขอดูหน่อยค่ะ
พอตกแต่งเสร็จนะคะเนี่ยพอตกแต่งเสร็จนะคะแล้วก็เอา
ค่ะ อ่าเดี๋ยวให้ปุ๋ยขอดูหน่อยนะ อุ้ยหนูยิ้มหอยนางรมเนี่ยน่ารักค่ะ เนี่ยมันจะนูนๆขึ้นค่ะทุกคนสติ๊กเกอร์ สาม ดี จริงๆมันจะแบบ นูนๆขึ้น แล้วข้างในก็จะมีแบบกากเพชรเราสามารถเขย่าได้นะคะทุกคนอ่าเอา
พอโรยใส่ในฝาเสร็จ
โอเคค่ะ
แล้วก็แค่เอาตัวเนี้ย มาประกบ
ประกอบคว่ำคว่ำลงไปนะคะ แต่แล้วก็บีบบีบบีบให้แน่นใช่ไหมคะ เสร็จแล้ว แบบนี้ก็ได้เหมือนกัน ทำมือก็ได้เหมือนกันนะคะ
ทำเอามือเอาได้ไหมอะมันง่ายกว่า
โอเคได้แล้วแต่เลย เสร็จแล้ว
ใช้เครื่องนี่มันทุลักทุเล
ก็เทป ติดกาวสองหน้า
งั้นเดี๋ยวเพิ่นใช้เครื่องเองแล้วกันเออใช้เลย
ทำให้กลายเป็นสติ๊กเกอร์ลูก
ตกแต่ง
ใส่เข้าไปค่ะ
โต๊ะอย่างเดียว ทำมือนี่มันง่ายจริงๆ
ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บตรงไหมโอเค ต่อไป ก็เอารูปปูนะคะมาคว่ำ ใส่ลงไปเลยค่ะคว่ำใส่ลงไปเลย แล้วก็ปิด แล้วก็กด เอ้ย เป็นไงเป็นไง อุ้ยเขย่าได้ด้วย ฟังเสียงนะทุกคน อ้าวเมื่อกี้ยังเป็นยังนั่นอยู่เลย เมื่อกี้ยังเขย่าอยู่เลยอันนี้ติดแต่ละ ปูค่ะน่ารักมากๆ ของเล่นชิ้นนี้นะคะ แม่ปุ๋ยแนะนำว่าเด็กเล็กๆอะค่ะ ถ้าต่ำกว่าห้าขวบอะต้องมีคุณพ่อคุณแม่อยู่ด้วยนะคะน่ารัก เพราะว่ามันจะค่อนข้างทำยากนะคะ หนูยิ้มหนูแย้มเก้าขวบ นี่ยังทำไม่ค่อยจะได้เลยนะคะ
อ่าฮะ
สำหรับของเล่นชิ้นนี้นะ ใครอยากได้นะคะ ก็สามารถกดสั่งซื้อที่ลิงก์นะคะ ใต้คลิปนี้ ที่แม่ปุ๋ยแปะไว้ให้ข้างล่างนี้นะคะ ก็จะโผล่ไปช่อง TikTok ของหนูยิ้มหนูแย้มนะคะ กดสั่งซื้อที่ตะกร้า TikTok ได้เลยนะคะ เอ้า ทำไม่เสร็จเหรอ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย